Hi ไก่เองนะครับ วันนี้ไก่ก็จะไปงานหนังสือจุฬาบุ๊กแฟร์หรืองานหนังสือของจุฬาบุ๊กนะ ก็ จัดที่ Siam Square เวลา สิบโมงถึงสองทุ่ม ก็ ก็คือจัดวันที่ สิบแปด กรกฎาคมถึง สามสิบ กรกฎาคมครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปดนะคือเป็นวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เลย ก็คือเดี๋ยวไก่ขอนั่งนี่สักพักนึงเดี๋ยวก็ไก่ก็เดี๋ยวไก่ก็ลงกำลังก็ไปเลยเดี๋ยว จะดูว่าภายในงานเนี้ย มันมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวก็ดูกันเลยดีกว่านะ Let's go ตอนแรกไก่ก็จะขึ้นรถเมล์แหละ แต่เอออยากลองขึ้นเรือมากกว่า เดี๋ยวงั้นก็คือขึ้นเรือลงประตูน้ำจะได้แบบ save ตังค์ด้วยเนาะ อยากลองอะไรแปลกๆอะ <laughs> อยากลองอะไรแปลกๆก็คือเดี๋ยวขึ้นเรือเนี่ยแหละ อืมอยากลองไง มันจะได้แบบเออได้ feel แบบที่ดีมากสุดกว่ารถเมล์นะมั้ง ก็คืออยากลองขึ้นเรือแหละ อืม จะได้ save ตังค์ด้วย เดี๋ยวลงประตูน้ำเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง แล้วตอนนี้ก็ รอเรืออยู่ ตอนนี้ไม่มีเรือสักลำมานะ ก็รอไปเถอะ เปื่อยละ <laughs> รอเป็นชั่วโมงมั้งอะหยอกหยอกหยอกก็รอประมาณห้านาทีหกนาทีเดี๋ยวก็มาละ เดี๋ยว ก็คือไปฝั่งประตูน้ำ นะ เดี๋ยวก็คือ เดี๋ยวก็ลงประตูน้ำด้วย โอเค เดี๋ยวรอก่อน โอ้ตอนนี้ก็ลมแรงมากก็คือขึ้นเรือจากเอ่อ ท่าเรือจากเดอะมอลามนะ ก็คือลงประตูน้ำก็ เสียไปยี่สิบบาท เดี๋ยวขอ ไปเรือก่อน นอนแล้วง่วง แล้วตอนนี้ก็ถึง ลงประตูน้ำแล้วก็เดี๋ยวขึ้นสะพานไปเดี๋ยวไปทางเซ็นทรัลเวิลด์นะอันนี้ตอนนี้ก็อยู่ประตูน้ำนะ ก็ เดี๋ยวขึ้น ก็คือขึ้นสะพานลงก็คือไปทางเซ็นทรัลเวิลด์แหละเดี๋ยวก็ถึงสยามแล้ว ก็รู้ แล้วตอนนี้นะครับก็คือไก่อยู่แถวปทุมวันนั่นแหละก็คือแถว เซ็นทรัลเวิลด์หรือสยามนะครับก็คือทุกที่ไก่จะมาแถวเซ็นทรัลเวิลด์และสยามนะคือไก่ไม่เคย ยังไม่เคยผ่านร้านนี้เลย Apple Store นี่ Apple Store ก็คือแบบโอ้แบบโคตรใหญ่มากเลยถ้ามองไกลๆมันยังดูเล็กไปใช่ไหมแต่ว่า อันนี้ก็คือเนี่ย โอ้แบบใหญ่มากเลยมันมีสองชั้นนะเนี่ย Apple Store ถ่ายรถดูทางเดินชั้น ก็ แบบโอ้โหน่าจะลองไปดูสักครั้งไหมก็คือ Apple Store นะ แล้วตอนนี้นะครับไก่ก็อยู่ที่ร้าน Apple Store นะครับก็คืออยู่ที่ชั้นสองเลยก็เข้ามาแวะดูเฉยๆก็ไม่ได้ซื้ออะไรนะก็คืออยากดูว่าร้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะก็คือเนี่ยมีส่วนของเจ้า iPhone อันนี้ก็คือตัวของ iPad iPad เลยนะ นี่ก็คือ มีส่วนของ MacBook ด้วย มีหลาย MacBook หลายรุ่นเลยมี Air Pro อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือส่วนของ นี่ส่วนของ MacBook นะแล้วก็จะมี นี่สั่งซื้อก็น่าจะชั้นสองนั่นแหละก็คือมีที่นั่งเล่นด้วยเดี๋ยวไก่แค่แค่แวะมาดูนั่นแหละเดี๋ยว เดี๋ยวก็ออกไปแล้วเดี๋ยวคือเดี๋ยวกินข้าวต่อแล้วก็เดี๋ยวไปงานหนังสือเลยนะ Let's go เลย แล้วตอนนี้นะครับก็คือยังไปยังยังไม่ได้แวะงานหนังสือก็คือแวะมาที่ แวะมาที่ มอจุฬานะ ก็คือขอกินข้าวก่อนโคตรหิวเลยเพื่อนอยู่ดีเพื่อนชวนไปกินข้าวที่มอจุฬาอืม คือมาแวะมอจุฬานั่นแหละมาดูเฉยๆไม่ได้อะไรอืม และตอนนี้นะครับก็คือก่อนที่จะเข้างานหนังสือก็ เสียงเป็นพูดนะก็เพื่อนเรามีเพื่อนไก่อยู่ด้วยก็คือตอนนี้ไก่แวะกินอะไรที่มอจุฬาก่อนก็คือก่อนที่เข้างานหนังสือแหละก็คือไก่กินนี่นะครับแบบ นี่ไก่ก็กินน้ำเก๊กฮวยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำคือแบบหิวมากๆเลยแหละเดี๋ยว เติมพลังงานก่อน <laughs> ก็ตอนนี้ครับถึงหน้างานจุฬาบุ๊กที่สยามสแควร์แล้วนะครับก็คืออันนี้ก็จะเป็นภายในงานเลยนะคือมีโซนของ หนังสืออันนี้จะเป็นพวกหนังสือภาษาอังกฤษนะก็ นี่จะเป็น บุฟเฟ่ ของสถาพรบุ๊กก็คือสมมุติว่าถ้าซื้อหนังสือเต็มถุงนะถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเลยคือของสถาพรบุ๊กเลยนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็น โซนของหนังสืออ่านทั่วไปหรือแบบพวก สืบสวนอะไรเงี้ยแนวสืบสวนนะอะไรเงี้ย โอเคแนวสืบสวนแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์การอันนี้ก็คือพวกโซนอุปกรณ์การเรียนนะก็จะมีหลายอย่างเลยนะโซนอุปกรณ์การเรียน นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกอีบุ๊ก พวกหนังสืออีบุ๊กเดี๋ยวผมเข้าไปในงานเลยดีกว่า ก็คือนี่มีแบบเยอะแยะมากมายเลยจะมีพวกสติกเกอร์ขายด้วยนะสติกเกอร์ไอของอย่างดิสนีย์ดิ ลีลักคุมะลีลักคุมะนะ มีพวกของเบ็ดเตล็ดขายมากเยอะมากเลยจะเป็นพวกหนังสือ box set ที่ลดราคาส่วนลดก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ ผมไปถ่ายตรงหน้า ส่วนตรงนี้ก็คืออันนี้จะเป็นโซนของส่วนของบอร์ดเกมที่ว่ามันลดราคาอยู่นะลด ซื้อหนึ่งกล่องลดห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าซื้อสองกล่องเนี่ยลดสิบเปอร์เซ็นต์นะโอเคเดี๋ยวให้ดูต่อเลย นี่จะเป็นพวกของใช้เบ็ดเตล็ดเนี่ยมีแบบรถก็มีขายขายมาเยอะแล้วก็ ส่วนอันนี้มันจะเป็นอุปกรณ์ไอทีนะอุปกรณ์ไอทีมีทั้งลำโพงหูฟังพัดลม power bank อะไรเงี้ย ชาร์จด้วย ส่วนพวกนี้จะเป็นหนังสือบ็อกเซอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีกระติกน้ำของเนมของจุฬา ของจุฬาก็เป็นกระเป๋าของจุฬาเอาง่าย เป็นของที่ชอบเหมือนจะเป็นของจุฬานะ เริ่มหมดแล้วหมดแล้วนะก็ อันนี้จะเป็นพวกกระเป๋าอันนี้จะเป็นของเล่นฝึกสมองทำเพื่อฝึกสมองอะไร มีเรื่อยๆนะ ส่วนนี้จะเป็นโซนหนังสือที่มันมันลดราคาอยู่ นี่มี Think Again ด้วยหนังสือที่ดังที่สุดเลยนะ Think Again Think Again ของนาตามแกส อันนี้จะเป็นอะไรนะ อันนี้จะเป็นของหนังสือของ อ่านาเน็กนะนาเน็กโอเคมีมีมันมีตั้งหลายเล่ม ก็คือแต่ว่าถ้าเป็นโซนข้างหน้านี้ จะเป็นโซนหนังสือภาษาอังกฤษนะ อันนี้เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆมีเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์ อิด เนี่ยมันมีหลายเรื่องเลยมีนี่มันจะมี หนังสือการ์ตูนที่เป็นของนารูโตะที่ว่าเป็นภาษาอังกฤษเป็นการ์ตูนภาษาอังกฤษเลย เอาง่าย โซนตรงนี้จะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษหมดเลยนะก็เดี๋ยวผมขอดูภายในงานก่อนนะครับ ก็ระหว่างนี้นะนะครับก็ไม่รู้ว่าคิดไม่ออกเลยว่าจะซื้ออะไรดีก็คือของก็ โอเคแต่ไม่รู้จะซื้ออะไรมัน เลือกไม่ถูก นะครับ จะมีพวกอ่าสติกเกอร์ หนังสืออ่านเล่นนะก็คือเดี๋ยวต้องดูก่อนว่า มีหนังสือประมาณไหนอะไรเงี้ย มันก็โอเคอยู่แต่ นี่เดี๋ยวจะดูก่อนว่า มีหนังสืออะไรบ้างก็คือยังดูหน้างานยังไม่หมดนะ ขอโทษนะครับ อันนี้ก็ มีหนังสือหลายแนวเลย ใช่ไหม โอเคขอโทษนะครับ โทษนะครับขอโทษนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นเนี่ยของโซนของ สถาพรไอ้นี่ ไม่คิดไม่ออกเลยว่าจะกินอะเอ๊ะขอโทษไม่ได้กินแต่ไม่รู้จะซื้อหนังสือเล่มไหนดี อันนี้จะเป็นหนังสือพวกคำศัพท์อะไรหรือเปล่า ไม่รู้อะแบบ แต่ว่า เลือกไม่ถูกเลย งั้นก็เดี๋ยวดูเรื่อยๆเดี๋ยว ถ้าคิดออกก็ว่ากันอีกทีอืมงงไปหมดแล้วไม่รู้จะซื้ออะไร ก็เลือกไม่ถูกกันนะแต่ว่าของก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเออมันเป็นของที่ว่าเอามาลดราคาเฉยเลยนะ และตอนนี้นะครับก็คือไก่ซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับคือซื้อซื้อหนังสือในงานจุฬาบุ๊กเลยก็คือ ในงานเนี่ยมันมีของขายเยอะมากเลยแต่ว่ามันไม่ได้แบบเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับพวกถ้าเป็นพวกหนังสืออะไรนะ ส่วนมากจะมีของ พวกอุปกรณ์การเรียนกระติกน้ำอะไรที่เป็นของจุฬาแล้วก็พวกกระเป๋าด้วยแล้วก็จะมีอุปกรณ์ไอทีนิดๆหน่อยแหละก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ ก็นี่ไก่ซื้อมาแล้วก็คือไก่ซื้อหนังสือนี้เลยก็คือหนังสือตามนะครับ คือหนังสือ Think Again ของคนเขียนก็คืออดัมแกรนนะก็คือจากที่ว่ามันราคาสามร้อย เก้าสิบห้าบาทเหลือลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือสามร้อยห้าสิบหกนะครับก็ ไก่ก็ซื้อประมาณนี้แหละแค่นี้แหละก็ยังไงก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็คือ เดี๋ยวจะไปเดินเล่นที่แถวสยามต่อแหละก็คือ บายนะ บาย